ศาสนาแห่งชาติขอใช้วิธีพิเศษครับพี่น้อง พี่น้องไปกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ไปถึงร้านบอกคนขายเอาเส้นใหญ่ใส่ลูกชิ้นเยอะๆเขาไม่ได้เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวธรรมดาเขาเรียกว่าสั่งพิเศษใช่ไหมครับพี่น้อง วันนี้เรื่องดอนสวรรค์ล้างสั่งพิเศษลูกชิ้นเยอะๆเส้นใหญ่ๆมาเต็มเต็มชามครับพี่น้อง เส้นมันใหญ่จริงๆ เพราะแบบที่ยื่นคำขอออกโฉนดที่ดินดอนสวรรค์นั้นไม่ใช่แบบที่ใช้สำหรับวัดในการขอออกโฉนดที่ดิน แต่เลี่ยงกฎหมายโดยมีช่องว่างกฎหมายไปใช้วิธีการแบบคนธรรมดาครับพี่น้อง แต่ไม่ใช่คนธรรมดาแบบพวกเราท่านท่านทั้งหลาย แต่เป็นคนธรรมดาแบบพิเศษเพราะในนั้นบอกว่าเหตุที่มาขอออกโฉนดที่ดินเพราะมีทะเบียนวัดร้าง แล้วมีช่องหนึ่งครับ เขาถามหลักฐาน ว่าคุณขอออกโฉนดที่ดินมีหลักฐานอะไร เขาเขียนตรงๆเลยครับว่าไม่มีหลักฐานครับพี่น้อง อีกช่องหนึ่งครอบครองมาตั้งแต่เมื่อไหร่ บอกชัดเจนว่าครอบครองตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ดูครับพี่น้อง ถ้าคุณบอกว่าคุณมีราชกิจจานุเบกษาพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ทำไมการยื่นในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม กลับเขียนว่าเป็นการขอออกโฉนดโดยการครอบครองที่ดินดอนสวรรค์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งเรื่องนี้เป็นความเท็จครับพี่น้อง เหตุผลที่เป็นเช่นนี้เป็นเพราะว่า สภาพดอนสวรรค์ช่วงที่พี่น้องไม่สนใจ มีพระที่อยากปลีกวิเวกไปอยู่ที่ดอนสวรรค์ อยู่แล้วก็ชักชวนคนต่างถิ่นไปทำนุบำรุง เรื่องนี้ปรากฏในการสอบสวนของจังหวัดสกลนคร พยานคนสำคัญคือคุณประสาททรงคุณประสาททรงศิริตบมือให้พี่ออสหน่อยครับท่านทั้งหลาย รายงานการสอบสวนพูดชัดเจนว่า มีการไปตรวจสอบการ ทำอะไรต่างๆบนดอนสวรรค์เห็นว่ามีความประพฤติไม่เหมาะสมจึงมีความคิดนิมนต์พระบางรูปออกจากดอนสวรรค์ โบสถ์ที่ปรากฏในโทรทัศน์ที่คนกรุงเทพเข้าใจผิด พระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่อยู่ในโบสถ์ที่คนกรุงเทพไม่รู้ มันมาในช่วงปีนี้แหละครับพี่น้องในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยพระสมนึก ดังนั้นในรายงานของจังหวัดสกลนคร จึงมีแนวทางบอกว่า จะต้องนิมนต์พระออกจากตรงนั้นเพราะมีบางเรื่องที่น่าจะไม่เหมาะสม ในที่สุด พระสมนึกและคณะเดินทางออกจากดอนสวรรค์ดอนสวรรค์เลยเกิดเป็นศูนยากาศครับพี่น้องไม่มีผู้ใดครอบครองไม่มีผู้ใดไปเกี่ยวข้องเลยครับพี่น้องและก็ไม่มี วัดดอนสวรรค์ล้างอย่างที่มันอ้าง พี่น้องคงจะไม่ทราบ ว่าในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จังหวัดสกลนครได้เสนอแผนพัฒนาดอนสวรรค์ ตั้งใจจะให้ดอนสวรรค์เป็นสวนสาธารณะของพี่น้องในการเป็นสวนสัตว์เปิดบ้าง ในการเป็นพื้นที่สวนพฤกษศาสตร์บ้าง มีการเตรียมการที่จะกราบบังคมทูลในสมเด็จพระเทพ ซึ่งจะทำโครงการเป็นสถานที่สำหรับการเพาะพันธุ์พืช ที่เกี่ยวกับความหลากหลายทางชีวภาพเพื่อให้พี่น้องคนสกลนครไปเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ เป็นแหล่งปลูกพืชสมุนไพรสำคัญของคนสกลนคร ในฐานะพื้นที่ชุ่มน้ำและมีป่าไม้อยู่ตรงนั้นต้นยางนาต้นใหญ่ๆคนโอบไม่มิดนั่นแหละครับคือสิ่งที่เป็นหัวใจของสวนพฤกษศาสตร์ของคนสกลนคร พี่น้องอยากได้สวนพฤกษศาสตร์ของคนสกลนครไหมครับ หรือว่าพี่น้องอยากได้จานบิน พี่น้องจะเอาอะไรแน่บอกดังๆอยากได้สวนพฤกษศาสตร์ของสกลนครไหมครับ อยากให้ดอนสวรรค์เป็นป่าไม้ของคนคนคนสกลนครไหมครับ อยากให้ดอนสวรรค์เป็นแหล่งท่องเที่ยวของพวกเราใช่ไหมครับ ถ้าต้องขอใบอนุญาตไปดูดอนสวรรค์พี่น้องยอมไหมครับ นี่คือที่มาที่ไป ที่มันกำลังจะพิสูจน์ว่า วัดดอนสวรรค์ล้างไม่เคยปรากฏใดๆในพื้นที่ดอนสวรรค์ในความเป็นจริงเพราะตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ไม่มีลักษณะใดๆที่เป็นการครอบครองมีแต่เรื่องของส่วนราชการเช่นสถานีประมงหรือเทศบาลเมืองสกลนครในเวลานั้นหรือพี่น้องประชาชนไปใช้ดอนสวรรค์ในฐานะที่ เป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินที่ประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกันใช่ไหมครับพี่น้อง แล้วมันมาครอบครองตั้งแต่เมื่อไหร่ โหหน่อยครับพี่น้อง ดังนั้น การยื่นคำขอออกโฉนดที่ดินโดยการใช้มาตรา ห้าสิบเก้า ของประมวลกฎหมายที่ดินแบบเดียวกับคนธรรมดาพวกมันจึงไม่ธรรมดาครับพี่น้อง เขาเลี่ยงเรื่องนี้เพราะถ้าเขาไปยื่นตามมาตรา แปดสิบสี่ ของประมวลกฎหมายที่ดินเขาต้องบอกว่าเจ้าอารวาสชื่ออะไรซึ่งพี่น้องจะเห็นหน้าชัดเจนและมันไม่ต้องมีเจ้าอารวาสมีแค่นางเกศลินคนเดียวก็พอ แม้แต่ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสกลนครยังไม่กล้าแม้แต่จะยื่นเรื่องต้องให้นักวิชาการอย่างนางเกศลินเป็นคนยื่น ดังนั้นวันนี้มันมีช่องทางอย่างแยบยลที่ไม่ขอในวิธีปกติ ที่เป็นเรื่องวัดทั่วๆไปเขาขอกันแต่มาเลี่ยงขอแบบคนธรรมดาโดยการใช้มาตรา ห้าสิบเก้า ให้เจ้าพนักงานที่ดินสอบสวนการครอบครอง แบบเดียวกับพี่น้องต้องไปนั่งให้ถ้อยคำกับเจ้าหน้าที่ว่าท่านได้ที่ดินสคหนึ่งมาเมื่อไหร่ ท่านได้นสสามมาเมื่อไหร่ท่านได้นสสามกมาเมื่อไหร่ ท่านจะเปลี่ยนนสสามเป็นนสสามก ท่านจะเปลี่ยนนสสามกเป็นโฉนดที่ดิน เจ้าพนักงานที่ดินต้องสอบสวนว่าท่านซื้อมาเสียเงินหรือเปล่าสุจริตหรือเปล่าได้มาอย่างถูกต้องหรือเปล่า แต่เรื่องนี้วัดดอนสวรรค์ล้าง ไม่ถูกถามใดๆเพราะใช้ทะเบียนวัดล้างของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติครับพี่น้อง นี่คือความจริงของโฉนดพิเศษดอนสวรรค์ครับพี่น้อง มันพิเศษจริงๆยื่นเรื่องพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา พอจะถึงกันยานายกโกมุตคัดค้านเลยระงับการยื่นครับพี่น้อง ต่อไปนี้เป็นช่วงเวลาสำคัญครับ ผมขอรับเอกสารจากเพื่อนรักครับเจี๊ยบขอเอกสารชุดนี้ครับ เอกสารชุดนี้ยังไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน สื่อมวลชนก็ไม่ทราบก็มัวแต่ไปสัมภาษณ์เรียกเรียกเคียงเคียงคนนั้นคนนี้ปล่อยให้คุณนางรู้ดีพูดไปก่อน เอกสารชุดนี้ เป็นเรื่องของการยื่นขอใช้ประโยชน์ที่ดินดอนสวรรค์ แปดสิบห้าไร่ เป็นเวลาสามสิบปี ถ้าเอกสารชุดนี้ มายื่นกับพี่น้องในเวทีแห่งนี้ พี่น้องเจ้าของดอนสวรรค์ จะให้ใครครอบครองดอนสวรรค์สามสิบปีไหมครับพี่น้อง ยอมไหมครับพี่น้อง นี่เป็นการยื่นขออนุญาตใช้พื้นที่บริเวณดอนสวรรค์หนองหานจำนวนแปดสิบไร่ โดยยื่นเมื่อวันที่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสามเอาโหเนี่ยครับ มีการเขียนว่าเข้าไปครอบครอง ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดซึ่งไม่จริง หลักฐานชิ้นนี้จะสะท้อนว่า มีผู้ยื่นคำขอ เพื่อจะครอบครองดอนสวรรค์ ขออนุญาตในการใช้เป็นเวลาสามสิบปีในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เรื่องทำถึงปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งเขาเข้าใจว่ากระทรวงเกษตรเป็นผู้มีอำนาจ ในการอนุญาตให้ใช้พื้นที่ดอนสวรรค์ไม่ใช่พี่น้องคนสกลนคร แต่ด้วยหลักกฎหมายทั้งหลาย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ส่งเอกสารชุดดังกล่าวนี้ ไปที่กรมประมง นักกฎหมายกรมประมงเปิดกฎหมายทั้งหลายแล้ว ได้ตอบชัดเจนว่า กรมประมง ไม่มีอำนาจให้อนุญาตใช้เกาะดอนสวรรค์ที่เขาเขียนแต่ความจริงคือดอนสวรรค์เฉยๆ ฉะนั้นสิ่งที่กรมประมงยืนยันว่ากรมประมงไม่มีอำนาจอนุญาตให้ใครใช้พื้นที่ดอนสวรรค์จึงปกป้องดอนสวรรค์ได้ระดับหนึ่งตบมือยินดีหน่อยครับพี่น้อง